เปิดภาพน้องชนนท์ลูกชายคนแรกโชครถแห่และนัท แห่แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงสำหรับนักร้องหนุ่มขวัญใจแฟนๆ โชครถแห่และภรรยา นัทจุฑารัตน์ที่ล่าสุดได้คลอดลูกชายคนแรก พร้อมตั้งชื่อว่าน้องชนนท์ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ด้านโชครถแห่ได้ออกมาเผยภาพโฉมลูกชายคนแรก โดยทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความว่า 9 เดือนที่รอมาวันนี้ได้เห็นหน้าที่รักของพ่อและแม่แล้วนะ น้องชนนท์พร้อมกับเขียนใต้โพสต์เอาไว้อีกว่า สิ้นสุดการรอคอย ขอบคุณลูกที่เกิดมา ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เราได้เจอกันนะชนนท์เด็กชายชาชนนท์สินชื่น ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับประวัติของนัทจุฑารัตน์ภรรยาคนสวยของนักร้องหนุ่มมาแรง โชค โชคมงคล หรือโชครถแห่ ที่กว่าจะมาเป็นภรรยาของผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มโชค ก็เคยทำงานอยู่ในวงการเพลงมาก่อน โดยนัทจุฑารัตน์เป็นสาวไทยแท้เกิดที่จังหวัดสระแก้ว นัทจุฑารัตน์กับโชครถแห่เจอกันในเฟซก่อนจะเริ่มคุยกันและคบกัน แม้อายุจะห่างกันถึง 9 ปี เดิมนัทจุฑารัตน์เป็นแฟนคลับโชครถแห่ ก่อนจะเข้ามาช่วยดูแลชีวิตของโชครถแห่ เพราะก่อนหน้านี้อีกฝ่ายใช้ชีวิตได้เละเทะมาก และโชครถแห่เองก็ออกมาเปิดใจรู้สึกดีใจและโชคดีที่มีนัทเข้ามาในชีวิต ส่วนอาชีพเก่าของนัทจุฑารัตน์ก่อนที่จะมาเป็นผู้จัดการโชครถแห่พ่วงตำแหน่งศรีภรรยานั้น นัทจุฑารัตน์เปิดเผยว่า ก่อนจะมาเจอกับโชครถแห่อาชีพเก่าเคยเป็นนักร้องร้องเพลงในคาเฟ่หาเงินเลี้ยงดูตัวเองมาก่อนทำงานเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถด้วยตนเอง ไม่ได้มาเกาะโชครถแห่อย่างที่หลายๆคนกล่าวหา แถมล่าสุดช่วงที่ผ่านมาหนุ่มโชครถแห่ยังได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพพร้อมหน้ากับครอบครัวที่ตัวเองกับภรรยา นัทจุฑารัตน์ที่กำลังท้องใกล้คลอด และคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มโชค พร้อมกับในมือที่ถือโฉนดที่ดินบ้านสองแปลง พร้อมเขียนข้อความระบุว่า วันนี้เป็นวันที่ผมและนัทดีใจที่สุด เพราะไถ่ที่ให้ครอบครัวสำเร็จ หมดหนี้หมดสินแล้วครับ